โอ้ย โอ้ เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ แทะ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยอันนี้ก็เห็ดเข็ม ชอบเมนูเห็ดเห็ด สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับเขาเด้อค่ะทุกคนยายเพ็ญกำลังสิเห็ดเมนูแกงเห็ด เนี่ยเห็ดมาจากโลตัสเนาะค่ะเนาะ แกงใส่น้ำยานางใส่ผักอีตูผักขานี่แหละค่ะ มีเห็ดเข็มพร้อม อืม แกงหมดนี่เลยแกงรวมไปเลย ยายเพ็ญมักเมนูน้ำน้ำ <laughs> โดยเฉพาะแกงเห็ดแกงหน่อไม้ยังสี่เนาะค่ะเนาะมักแบบนี้ <laughs> ทุกคนเบิ่งเป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ <laughs> เอามาจากโลตัสนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะเป็นจะ หั่นแล้วเอาไปล้างเนาะค่ะเนาะ ล้างง่ายเห็ดหมูนี่เพราะว่า มันเป็นปุ่มเป็นพวงมันบ่มีดิน ตัดตัดแล้วก็แยกแยกแยกเนาะเอาไปล้าง ใส่หม้อแกงได้เลย มันบ่คือเห็ดเผาะ เห็ดเผาะนี่ต้องใส่เวลาตัวสิดีกินเนาะค่ะเนาะ มาทักมาทายเลยค่ะเด้อ กาดอยู่ในครัวนี่นะคะ เสียงอีหยัง เสียงผู้ใดเห็น โอ้ย เสียงกูจิ้มเบิ่งหนัง <laughs> ทุกคน <laughs> ยังไม่ได้ตกใจหมด เสียงคือจะเป็นหนัง หนัง รถแล่นไล่ส้นกันสั่นบ่ประมาณนั้นล่ะเออดังมากเลยเลย ตกใจหมด มันเป็นเสียงรถไหม <laughs> ที่ไหนไหนอยู่ในทีวีเนาะค่ะเนาะ เสียงหมดเลย อย่าเป็นพึ่งกลับมาจาก ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ พาน้องไปหาหมอนะคะหมอนัด ตื่นแต่เช้าเลยตื่นแต่ตีสี่พุ่น มาหอดประมาณบ่ายบ่ายสองครึ่งนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ บ่ายสองสามสิบนาที หมอนัด อืม ก็ได้พาน้องไป ชีวิตก็วนเวียนจังซี่แหละ กับโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เป็นแบบนั้นเลย ตั้งแต่คุณทิมพุ่นละ ล่มแต่มื้อนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็มาหน้า อืม ก็มีเจ้าของนำเด้ <laughs> สิไปนำยายเพ็ญคุณทิมน่ะยายเพ็ญบ่ให้ไป บอกว่าเฝ้าบ้าน บ่อยากให้เราขับรถไหมค่ะทุกคนค่ะ ไปกับขับรถเนาะ ยายเพ็ญว่ายายเพ็ญไปเอง ยายเพ็ญก็อยากเอารถเจ้าของไปไปเรียนบ้างเนาะค่ะเนาะเพราะว่ารถยายเพ็ญน่ะบ่ค่อยได้ขับ เพราะส่วนมากคันไปนำเราก็สิเราก็สิเอารถตะละ รถเราขับจังซี้ เพราะว่าเราบ่อยากสินั่ง รถแล้วให้ยายเพ็ญขับ เราบ่มักนั่งรถกับยายเพ็ญ <laughs> นั่งแบบว่า นั่งแบบ ให้ยายเพ็ญขับให้ให้นั่งสิแม่นเราบ่มักเนาะค่ะเนาะ <laughs> คันไปรถเราเราโอเคเออเราเป็นคนขับยายเพ็ญนั่งจังซี่โอเค ยายเพ็ญบ่ให้ไป อืม อืม มี เอฟ ซี คอมเมนต์ หลายเนาะค่ะเนาะนี่เป็นกราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ หลายคอมเมนต์เลย คอมเมนต์ดีบ้างอืม บ่ดีบ้างบ่ดีก็ลบทิ้งละยายเพ็ญน่ะ อีหลี <laughs> บ่เก็บไว้เนาะค่ะเนาะ บ่ลบก็บ่ดีก็คือลบทิ้งแค่นั้นเลย <laughs> เตรียมใส่กันไปเลยเห็ดเข็ม อย่างเช่นคอมเมนต์นี้เนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็ลบทิ้งไปแล้วล่ะ บอกยายเพ็ญว่า อย่างอน อืม คุยกับคุณทิม มีทุกอย่างเนี่ย ก็เพราะคุณทิม อ่า สิงอนไปหาหยังโอ้ ที่จริงยายเพ็ญก็รับฟังเนี่ยคอมเมนต์ออกความคิดเห็นนั่นนี่มีเหตุมีผลยายเพ็ญก็บ่ได้ลบเด้ยายเพ็ญก็รับฟังเด้แต่อันนี้นี่ อ่า เป็นคอมเมนต์ที่เว้ายาวๆแล้วก็เว้าแบบ เว้าแบบจังได๋ล่ะบ่บ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะบ่ค่อยดี สิงอนไปหยังว่าซั่นว่าอีหยังอีหยังก็มีแต่คุณทิม อาศัยคำเอาที่บ่ค่อยสุภาพปานใดเนาะค่ะเนาะ อยู่ในคอมเมนต์ยายเพ็ญก็เลย บ่อยากเอาไว้ลบ อ่า ก็ยังดีกว่าผัวเก่าอืมที่ขี้เหล้าว่าซั่นว่าคืออยากสิแบบอ่าไปได้ผัวแบบผัวขี้เหล้าคือเก่าอ้าวจังซี่แหม ผัวเก่ายายเพ็ญก็บ่ได้ขี้เหล้าเด้ผัวเก่ายายเพ็ญเจ้าชู้ เนาะค่ะเนาะ ก็บ่รู้ว่า เอฟ ซี จังไดนี่เบิ่งคลิป เบิ่ง ยายเพ็ญมาตลอดนี่เข้าใจ ยายเพ็ญบ่นี่ ว่าผัวยายเพ็ญเนี่ยผัวเก่าน่ะขี้เหล้าอืมหรือสิ หรือสิไปเอาผัวขี้เหล้าคือเก่าอหย่างประมาณนั้น ผัวยายเพ็ญผัวเก่าน่ะบ่ได้ขี้เหล้าดอกแต่ว่าเจ้าชู้ เจ้าชู้แฮงยายเพ็ญก็เลยป๋า เอาค่ะเนาะยายเพ็ญน่ะป๋าผัว บ่เป็นผัวป๋า <laughs> เนาะค่ะเนาะยายเพ็ญป๋าผัวเก่าพร้อมอืม โอ้บ่ยาวเอาหลาย ก็เลยลบทิ้งไปซะ ยายเพ็ญน่ะอายุ อ่าสี่จะเข้าสี่สิบแปดแล้วยายเพ็ญก็ฮู้คือกันบ่แม่นเด็กน้อยเอาค่ะเนาะเฒ่าแล้ว ก็ฮู้อยู่ คนเฮามันก็ มันก็มีเครียดมีหยังกันล่ะ มีเครียดมีงอนกันธรรมดาล่ะ ก็บ่แม่นว่าถึงขั้นแบบว่า สิบ่คุยเลยจังซี่เนาะค่ะเนาะบ่ได้ถึงขนาดนั้น เราก็มาง้อเราก็พยายามมาอันนี้อยู่ จากมื้อนี้เราก็อยากไปนำ ยายเพ็ญบ่ให้เราไป บ่แม่นหยังดอกที่บ่ให้ไปเนี่ยเหตุผลคือว่า บ่อยากให้เราขับรถเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราล้มนั่นกระดูกร้าวนั่น ก็บ่แม่นว่า มันสิเซาแล้วมันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะยังเจ็บอยู่ยามเราเคลื่อนไหวเป็นบางเที่ยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ดีดีดีกว่าเก่าหลายนั่นล่ะ แต่ว่าก็มีเจ็บอยู่ มันบ่ทันได้เซาแหมมันต้องใช้เวลาหรือบ่อยากให้เราขับบ่อยากให้เราไปนำเนาะค่ะเนาะ ว่าทุกคนเฮ็ดเข็มแต่เฮ็ดเข็มก็บ่ได้น้อย แต่ว่าเห็ดมันก็ยุบ ตัวเนาะค่ะเนาะเวลามันถึงน้ำร้อนเนาะเกลี้ยงหมดนี่ล่ะ ยายเพ็ญก็ไปอ่าจอดซื้อเห็ดเพาะข้างทางนำได้เห็ดเพาะไปให้แม่แกงเพราะว่ายายเพ็ญน่ะได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะแกงที่นี่แม่ยายเพ็ญยังบ่ได้กินแกงยายเพ็ญก็เลยจอดซื้อหม่องที่เคยซื้อเนาะค่ะเนาะข้างทางซื้อเห็ดเพาะไปให้แม่แกงแล้วก็มีคอมเมนต์อ่าก็มีเหตุมีผลดีเนาะค่ะเนาะคอมเมนต์ที่บอกว่าเอออย่างงอนแกเลยอ่าคุณจิมแกก็ดีช่วยเหลือครอบครัวทุกอย่างนั่นนี่เออยายเพ็ญก็บ่ได้ลบแด้เออเพิ่นก็คอมเมนต์ดีอยู่ยายเพ็ญก็รับฟังแด้แต่ว่าคนที่ใส่คำเว้าบ่ค่อยสิดียายเพ็ญก็ถึงลบเนาะค่ะเนาะอืมเห็ดเข็มมันไม่ได้น้อยเลยสิเนี่ยยายเพ็ญก็สิเอ่อแกะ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 ออกก็สิไปล้างเนาะค่ะเนาะใส่หม้อแกงเลยเพราะว่าหม้อยายเพ็ญเนี่ยคือเตรียมพร้อมไว้แล้วพริกยายเพ็ญก็ใส่แล้วพริกใส่แล้วน้ำปลาร้าใส่แล้วโอ้ยบ่แม่นน้อยๆสองถาดเลยทุกคน <laughs> ปันเฮ็ดปวกไก่น้อยเนาะค่ะเนาะเอาหมดนี่แหละค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันก็ยุบตัวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอย่าเป็นใส่เลยใส่ไปเลยเห็ดสุกง่ายแป๊บเดียวใส่ไปเลยเต็มหม้อเลยสิเนี่ยใส่ไปหมดนี่เลยอย่าไปเก็บบักแข้งมาใส่หน่อยหนึ่งโอ้ยลืมตะไคร้ใส่ตะไคร้ลงไปเธอเหนื่อยไหมคุณทิมถามอย่าเป็นมาหอดเนาะค่ะเนาะเหนื่อยไหมว่าสั่นอย่าเป็นเลยตอบว่าเมื่อยอยู่ ไปเลย นี่ก็ยุบแล้ว ปลาขายายเพ็ญ พอดีช่วงที่ยายเพ็ญจอดซื้อเห็ดเพาะมีปลาขาเลยเอามานำ ปลาขาเจ้าของคุณทิมตัด ออกหมดจุ่มหม่องเลย รอมันปรุงใหม่เนาะค่ะเนาะ ยังดีอยู่ ที่เราบ่ได้เอาเงาออกเนาะค่ะเนาะ <laughs> อ่ะรอให้ปรุงใหม่ ซื้อกินก่อน บ่ได้ซื้อปลาขากินโดนเลยเด้ยายเพ็ญ แต่มีตุ่นนี่ ผัวเมียมันก็จังซี่เนาะค่ะเนาะ ก็มีทะเลาะกันบ้างนะคะทุกคน ก็เนี่ยทุกคู่แหละเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผู้ใดสิ ประคับประคองคู่เจ้าของไปได้ ไผสิอดสิทนได้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอดทนได้ก็ดีไปล่ะก็ได้อยู่นำกันก็บ่ได้เลิกได้ปากัน อดทนบ่ได้ก็ได้เลิกได้ปากันล่ะเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่เรื่องความดีของเรา ก็ดีคักโพดล่ะ มีแต่คนเฮาย่ำเกียดย่ำศูนย์ก็มีเนาะค่ะเนาะ มันเป็นครั้งแรกเด้ ที่เรา อ่าเฮ็ดกับยายเพ็ญแบบนี้ ไปถอน ต้นมะเขียบยายเพ็ญออกแบบนี้ ที่ยายเพ็ญปลูก เนาะค่ะเนาะมี เอฟ ซี คอมเมนต์อยู่ดอก มันก็ว่า บางทีก็ต้องถามก่อนว่าซั่นว่า ยายเพ็ญบ่ได้ถามเพราะว่ามันเป็นแนวเก่าไหมเคยปลูกนะมะเขียบเนี่ยเคยปลูกมาแนวนี้ บางหมองนี่ยายเพ็ญไปปลูกใส่หมองเก่าซะด้วยซ้ำเพราะว่า เราคิดว่ามันตายเราก็ ตัดของยายเพ็ญออกเนาะค่ะเนาะ เราเข้าใจว่า มะเขียบตาย ได้ได้มันไม่ได้ตายใบมันร่วง อืม ยายเพ็ญก็ไปปลูกใส่หมองเก่ามันเป็นแนวเก่า เนาะค่ะเนาะ โอ้ยทุกคนคลิปยาวเลย ยังเป็นแกงยังไม่ทันสุกอยู่ <laughs> หมอหมอยังไม่ทันไหนนี่เนาะค่ะเนาะ กำลังจะเริ่มเดือด อ่ะเห็ดจะเป็นกำลังเริ่มยุบโต ก็ไม่ได้กินโชยอย่างนะคะทุกคนมื้อนี้ยายเพ็ญ มาจากขอนแก่นเนาะค่ะเนาะพาน้อง ไปหาหมอนั่นนะคะทุกคนค่ะนั่นนะคะเมนูกินแลงยายเพ็ญก็คือแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามแชร์กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ หมอกำลังเริ่มเดือด ไปอีกตัว อืม เดี๋ยวไปอีกตัวใส่ เสร็จแล้วแกงเห็ด ปิดแก๊สได้ หม้อใหญ่หนึ่งเลยใช่ไหม สีสันน่าอร่อยมาก ทุกคน นะ จะได้แซ่บบ่ มันแกงเห็ดปวกไก่หน่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาเลยค่ะเด้อ นี่นะคะเมนูกินแลงยายเพ็ญ อร่อยอร่อย